เราก็จะได้เลขเก้าตัวนี้นะครับเลขเก้าตรงนี้ที่หลักหน่วยบน นะครับ เอ่อเราทำงวดสองศูนย์เก้างวดที่แล้วออกเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็สองสามนะครับ เจ็ด เจ็ดเก้านะครับสองตัว สองสามอ่ะ เอ่อได้เลขเก้าที่หลักหน่วย หลัก สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านสวัสดีวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกมกราคมหกแปดนะครับ เอ่อคลิปนี้จะเป็นสูตรคำนวณ เลขปักหลักหน่วยบนนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ เอ่อเป็นสูตรเป็นแนวทางสูตรในการตัดสินใจนะครับท่านผู้ชมตัวเลข สูตรนี้มาหลักหน่วยบนนะครับ ก็จะเข้ามาทั้งหมด กี่งวดเลยเข้ามาสามงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม งวดนี้เข้าเลขสามที่เลขแปดหกสามบนนะครับ แล้วก็งวดนี้เข้าเลขเก้าที่เลขสองศูนย์เก้าบนงวดนี้เข้าเลขเก้าที่เลขเจ็ดเจ็ดเก้าบนนะครับ จะใช้สามตัวบนสองงวดตั้งนะครับท่านผู้ชม จะใช้สองงวดสถิติสองงวด สองงวดที่ออกแล้วสามตัวบนนะครับตั้งสองงวด แล้วก็จะมาออกแปดหกสามนะครับจะใช้สองสองหนึ่งแล้วก็แปดสี่สามตั้ง นะครับ สอง สอง หนึ่งแล้วก็แปด สี่ สามตั้งนะครับ เออเสร็จแล้วจับคู่บวกกันนะครับท่านผู้ชมสองงวดบวกกันสามบวกหนึ่งเป็นเลขสี่นะครับ อ่าสี่บวกสองเป็นเลขหกแล้วก็แปดบวกสองเป็นเลขสิบ เอ่อผลลัพธ์ที่เลขอ่า ศูนย์หกสี่นะครับ เลขผลลัพธ์มาบวกกับเลขอ่างวดแปดสี่สามนะครับท่านผู้ชมบวกกันสี่บวกสามเป็นเจ็ด หกบวกสี่เป็นเลขสิบศูนย์บวกแปดเป็นเลขแปดนะครับ เออเสร็จแล้วบวกกันอีกนะครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบหนึ่ง ศูนย์บวกหกเป็นเลขหก แปดบวกศูนย์เป็นเลขแปดนะครับบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด หกบวกศูนย์ได้เลขหก แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับ เออจะหยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขอ่าหก หก แปดนะครับเสร็จแล้ว เอา อ่าสาม สามชุดนี้นะครับท่านผู้ชมเอามาบวกกันนะครับบวกกัน อ่าสามแถวบวกกันนะครับ เจ็ด กับหนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหกอ่าหกบวกหกเป็นสิบสองแล้วก็แปด สอง สิบหกกับหกเป็นยี่สิบสองนะครับ อ่าผลลัพธ์ที่เลขสอง สอง หก <laughs> เลขสอง สอง หกเราก็เพิ่มแต้มไปหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขสาม อ่าสาม เจ็ดนะครับอ่ะ เราก็จะได้ตัวเลขหลักหน่วยใช้ตัวใช้เลขสามตัวตัวนี้ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม อ่าหน่วยบนนะครับหน่วยบน อ่ะ เออเราทำงวดสอง สอง หนึ่งแล้วก็แปด สี่ สามนะครับ สอง สอง หนึ่ง แปด สี่ สามออกงวดนี้แปด หก สาม สอง หนึ่ง ออกแปดหกสาม สองตัวสองหนึ่งนะครับ เอ่อถูกเลขสามที่หลักหน่วยบนนะครับ ถูกเลขสามที่หลักหน่วยบน เป็นงวดที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมสูตรงวดที่หนึ่ง สูตร งวดที่หนึ่งนะครับอ่ะมาดูงวดที่สองนะครับท่านผู้ชมงวดที่สอง อ่างวดที่สองนะครับ งวดที่สองใช้เลข เอ่อเมื่อกี้สองสองหนึ่งแปดสี่สาม สองสองหนึ่งแปดสี่สามใช้แปดสี่สามแล้วก็แปดหกสามตั้ง แปดสี่สามแล้วก็แปดหก สามตั้งนะครับบวกกันได้เลขหกได้เลขสิบได้เลขสิบหก ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม แถวนี้แล้วเราก็มาบวกอีกรอบหนึ่งหกบวกหกบวกสามได้เลข อ่าเก้านะครับศูนย์บวกหกได้เลขหกแล้วก็แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับ ในในการวางตำแหน่งตัวเลขท่านผู้ชมต้องเรียงมานะครับก็คืองวดแปดสี่สามออกก่อนแล้วก็งวดแปด หกสามเป็นงวดล่าสุดนะครับแปดสี่สามออกก่อนแล้วก็แปดหกสามงวดล่าสุด อ่าก็คือเอาเอางวดงวดที่ออกที่ก่อนก่อนหน้าตั้งก่อนนะครับแล้วก็มาตามด้วยงวดล่าสุดนะครับ อย่าเอาแปดสี่สามตั้งก่อนนะครับเพราะว่าสูตรจะเปลี่ยนทันทีนะครับท่านผู้ชม บวกกันอีกนะครับหกบวกเก้าเป็นสิบห้า หกบวกศูนย์ได้เลขหก หกบวกสี่ได้เลขสิบ บวกอีกเก้า หก เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่อ่าเป็นสิบสองเป็นเลขสี่นะครับ อ่าผลลัพธ์ที่อ่าสี่ สอง สี่นะครับแล้วก็เอา อ่าสามแถวนี้มาบวกกันนะครับ อ่าเก้า ห้า สี่บวกกันเป็นอ่าสิบแปด อ่าเป็นสิบสี่นะครับเป็นแปด หก หก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สี่ ศูนย์ สี่เป็นแปดนะครับ อ่าหยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขแปด แปด สี่ แปดเลขแปดเพิ่มเป็นแต้มนะครับเป็นเลขเก้าอ่าสี่เพิ่มเป็นแต้มเป็นเลขห้า แปดเพิ่มแต้มเป็นเลขเก้านะครับ ใช้เลขเก้าตัวนี้ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมเลขเก้าหลักหน่วย หลักหน่วยบนนะครับ เอ่อทำงวดแปดหกสามนะครับ อ่าแปดหกสามออกสองศูนย์เก้าแล้วก็ห้าหนึ่ง ออกสองศูนย์เก้านะครับสองตัวห้าหนึ่งอ่ะ เอ่อถูกเลขเก้านะครับท่านผู้ชมถูกเลขเก้า นะครับ อ่ะงวดที่สอง อ่ะมาดูงวดที่สามนะครับงวดที่สาม อ่าสูตรงวดที่สามนะครับ สูตรงวดที่สามใช้เลข แปด หก สาม แล้วก็สอง ศูนย์ เก้าตั้งนะครับ แปด หก สาม สอง ศูนย์ เก้าตั้งบวกกันนะครับบวกกันเป็นสิบสองอ่าเป็นหกเป็นศูนย์นะครับอ่ะ ขีดเส้นใต้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ปากกาแดงขีดไว้ อ่าแล้วก็บวกกันใหม่นะครับเก้าบวกสองเป็นสิบหนึ่งเป็นหกเป็นสองนะครับสองบวกศูนย์ได้เลขสองนะครับ บวกลงมาอีกเป็นเลขสาม หกบวกหกเป็นสิบสองได้เลขสองนะครับบวกอีกเป็นสี่ อ่าเป็นแปดเป็นสี่นะครับ อ่าหยุดผลลัพธ์ไว้ที่เลขแปดสี่แปดแล้วก็เอา อ่าสามแถวมาบวกกันนะครับ บวกกันเป็นแปดนะครับท่านผู้ชมหก สอง แปดเป็นสิบหก อ่าสอง สอง สี่ได้เลขแปดนะครับ อ่าเลขแปดอ่ะ อ่าผลลัพธ์ที่แปด หก สี่ แปด หก สี่เพิ่มแต้มนะครับแปดเพิ่มแต้มเป็นเลขเก้า หกเป็นเจ็ดนะครับแปดเป็นเก้าอ่ะ เราก็จะได้เลขเก้าตัวนี้นะครับเลขเก้าตรงนี้ที่หลักหน่วยบน นะครับ เอ่อเราทำงวดสองศูนย์เก้างวดที่แล้วออกเจ็ด เจ็ด เก้าแล้วก็สอง สามนะครับ เจ็ด เจ็ด เก้านะครับสองตัว สอง สามอ่ะ เอ่อได้เลขเก้าที่หลักหน่วย หลักหน่วยบนนะครับงวดที่ อ่างวดที่สามนะครับ เอามาดูงวดนี้นะครับท่านผู้ชมอ่างวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งนี้เป็นสูตรงวดที่สี่นะครับ เอ่อสูตรงวดที่สี่ สูตร งวดที่สี่ นะครับอ่ะ อ่าทีนี้มาดูสูตรงวดที่สี่นะครับท่านผู้ชม อ่าสูตรงวดที่สี่ใช้สองศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้าตั้งนะครับ สองศูนย์เก้านะครับแล้วก็เจ็ด อ่าเจ็ดเก้าตั้งนะนะครับ เออบวกกันนะครับบวกกันเก้า สองเป็นสิบแปดนะครับเจ็ดบวกศูนย์ได้เลขเจ็ดแล้วก็เจ็ดบวกสองได้เลขเก้า อ่าหยุดผลลัพธ์ไว้ที่เก้าอ่าเก้า เจ็ด แปดนะครับแล้วก็บวกลงมาอีก อ่าเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด อ่าเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับแล้วเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก บวกลงมาอีกนะครับเป็นสิบห้าอ่าเป็นสิบหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นสิบห้า บวกลงมาอีกนะครับเป็นสิบสองอ่าเป็นห้าแล้วก็เป็นสิบหนึ่งนะครับ อ่าเราจะหยุดผลลัพธ์ไว้ที่แถวสุดท้ายหนึ่ง ห้า สองนะครับเสร็จแล้วก็ใช้แถวนี้นะครับแล้วก็แถวนี้เอามาบวกกัน ใช้สามแถวเลยบวกกัน เจ็ด ห้า สอง อ่าเป็นสิบสี่นะครับ อ่าสี่หนึ่งห้าเป็นเลขสิบอ่าหกห้าหนึ่งเป็นสิบสอง นะครับ ผลลัพธ์ที่เลขสองศูนย์สี่นะครับเพิ่มมาแต้มนะครับเลขสองเพิ่มแต้มเป็นเลขสาม ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งอ่าสี่เพิ่มเป็นเลขห้านะครับ เอ่อเราก็จะได้ตัวเลขอ่าเลขเลขสามนะครับท่านผู้ชม อ่าที่หลักหน่วยบนนะครับเลขสาม อ่าเราก็จะได้หน่วยบนนะครับท่านผู้ชม อ่าหน่วยบนนะครับหน่วยบนงวดที่สี่นะครับท่านผู้ชม อ่างวดที่สี่ได้เลขสาม นะครับ อ่ะ อ่ะนะครับ เอ่อสำหรับอ่าตัวเลข เดี๋ยวลุงยาย่อหน่อยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เต็มจอเอ่อตัวเลขสรุปนะครับเลขบนที่ลุงยาสรุปไปเมื่ออ่าเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวัน เมื่อวานเมื่อวานช่วงตอนเช้านะครับ เอ่อเลขบนเลขบน อ่าเลขบนที่สรุปไว้นะครับอ่าก็จะมีถ้าเป็นเลขสามก็จะมี อ่าหนึ่งสามลุงยาลงไว้ตอนเมื่อวานที่ลุงยาลงว่าคลิป อ่าสองตัวนะครับ อ่าเลขสองตัวที่ว่าอ่าทั้งบนทั้งล่างนะครับเป็นผู้ชม อ่าสูตรหนึ่งสามมามาทั้งบนและล่างนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งกลับตัวด้วยนะครับ อ่าเมื่อวานตอนค่ำลุงยาสรุปไว้ที่เลขสองตัวล่างนะครับแล้วก็มีหนึ่งสามกันบนด้วยนะครับดังนั้น อ่าเมื่อวานตอนค่ำลุงยาก็เอาหนึ่งสามมาเป็นตัวกันบนนะครับดังนั้นเลขบนจึงมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าสิบหนึ่งชุดนะครับท่านผู้ชมเลขบนอ่า <laughs> อ่าสูตรเลขสามก็จะเด่นไว้ที่หก แปด สาม แปด หก สามนะครับสองชุด อ่าแปด สาม แปด สามแล้วก็สาม หก หก สามท่านผู้ชมกลับตัวนะครับกลับตัว อ่าแล้วก็สาม สอง สอง สาม เจ็ด สาม หนึ่ง สามนะครับถ้าถ้าถ้าจับเลขสามนะครับ อ่าท่านผู้ชมต้องกลับตัวนะครับหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง <laughs> นะครับ อ่าสำหรับเลขบนชุดนี้ อ่าสรุปเมื่อวานลุงยาสรุปไปแล้วนะครับแล้วลุงยาเดี๋ยวลุงยาจะทำสูตรให้ดูอีกสูตรหนึ่ง เอ่อที่เข้าเลขเลขสามเลขสามนะครับเป็นสูตรบนล่างนะครับ อ่าทำให้ผู้ชมให้ท่านผู้ชมดูอีกอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อ อ่าท่านผู้ชมยังไม่เห็นสูตรนี้นะครับที่ได้เลขสามบนล่างนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีเลขหนึ่ง อ่ามีเลขหนึ่งอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ อ่าสูตรนี้เข้ามาห้างวดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลุงยาจะทำให้ดู สองสาม งวดนะครับย้อนหลังสักให้ดู สองสาม งวด ลุงยาลงคลิปไปแล้วนะครับสูตรนี้นะครับก็คือเข้ามาตั้งแต่งวด สี่สาม หกสาม ศูนย์เก้า เจ็ดเก้า อ่าเข้าบนเข้าล่างนะครับบางงวดเข้าบนอย่างเดียวบางงวดเข้าล่างอ่าบางงวดก็เข้าบนล่างเลย อ่าลุงยาจะทำงวดที่แล้วให้ดูนะครับงวดที่แล้วใช้ศูนย์เก้าตั้งนะครับ อ่าสองศูนย์เก้า สองตัวนี้สองตัวบนตั้งนะครับ ศูนย์แล้วก็เก้านะครับอ่ะ เอาศูนย์กับเก้าตั้งศูนย์กับเก้าบวกกันเป็นเลข อ่าเลขเก้านะครับ อ่าแล้วก็เก้าบวกเก้า เก้าบวกเก้าตัวนี้นะครับได้เลขสิบแปดอ่าเก้าบวกศูนย์นะครับได้เลขเก้า อ่า นะครับบวกไฟนะครับท่านผู้ชมอ่าแถวที่สองอ่าบวกแปดกับเก้าบวกกันเป็นสิบเจ็ดเอาว่าเอาเลขเจ็ดวางไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็เอาเลขเจ็ดกับแปดมาบวกกันเป็นสิบห้านะครับ แล้วก็เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกอ่าผลลัพธ์ที่เลขหกกับห้านะครับเอาเลขห้าบวกเลขเจ็ดนะครับเลขห้าบวกเลขเจ็ดอ่าเป็นสิบสอง อ่าเราเราจะไม่เอาห้ากับหกบวกนะครับแต่ว่าอ่าหนึ่ง สองอ่า แถวที่แถวที่สามเราเอาเอาเจ็ดตัวนี้นะครับมาบวกกับห้าเป็นสิบสองแล้วก็เจ็ดบวกกับหกเป็นสิบสามนะครับแล้วก็บวกอีกครั้งหนึ่งห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับ บวกอีกครั้งหนึ่งหกบวกสามเป็นเลขเก้านะครับอ่ะอันนี้คืองวดงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้ว อ่างวดที่แล้วที่ออก ออกเจ็ดเจ็ดแล้วก็สองสามนะครับเจ็ดเจ็ดเก้าสองสาม เจ็ด อ่าเจ็ดเก้านะครับอ่าสองตัว สองสามนะครับ เออเราเราเราจับแบบนี้นะครับหกห้า หกห้านะครับอ่าสามสอง สามสองแล้วก็เก้าเจ็ด อ่าจับคู่เลยนะครับจับคู่เลยแล้วก็กลับตัวนะครับห้าหก อ่าสองสามนะครับเจ็ดเก้า อ่ะนะครับ ถูกบนถูกล่างเลยนะครับงวดที่แล้วอ่าสองสามกับเจ็ดเก้านะครับ ถูกบนถูกล่างเลยนะครับ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกนะครับ อ่าเจ็ดเก้าชุดนี้แล้วก็สองสามชุดนี้นะครับ อ่า อ่าเป็นสูตรจับคู่นะครับท่านผู้ชมอ่ะดูอีกงวดหนึ่งนะครับ อ่ะย้อนย้อนไปอีกงวดหนึ่งอ่างวดงวดก่อนศูนย์เก้า อ่าก่อนศูนย์เก้าออกหกสามนะครับแปดหกสามตั้ง อ่าหกสามนะครับหกบวกสามได้เลขเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง อ่าเก้าบวกหกเป็นสิบห้า ห้าบวกสองเป็นเลขเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า อ่าแล้วก็เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองอ่า อ่าจะจะจะเน้นแถวนี้ก็คือแถวนี้จะเปลี่ยนนะครับไม่เอาไม่เอาเก้ากับสองมาบวกนะครับแต่ว่าบวกกับเจ็ดตัวนี้นะครับ บวกกับเจ็ดตัวนี้นะครับได้เลขสิบหก เจ็ดบวกสองได้เลขเก้านะครับ แล้วก็มาบวกแถวนี้เก้ากับหกเป็นสิบห้า อ่าบวกแถวนี้ครับสองกับเก้าเป็นสิบหนึ่งอ่า เราก็จะได้เลขสามชุดนะครับท่านผู้ชมสองเก้า เก้าหกแล้วก็หนึ่งห้านะครับ อ่าสองเก้า สองเก้า เก้าหก เก้า หก แล้วก็หนึ่ง ห้านะครับกลับตัวนะครับเก้า สอง หก เก้าแล้วก็ห้า หนึ่งนะครับงวด ทำงวดหกสามนะครับออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง ออกสองศูนย์เก้านะครับสองตัวห้าหนึ่งอ่ะได้ห้าหนึ่งตัวนี้นะครับแถวนี้อ่า <laughs> บนก็ได้นะครับท่านผู้ชมสองกับเก้า อ่าเลขสองกับเลขเก้านะครับ <laughs> บนก็ได้นะครับเก้าสองสองเก้า สองมาสองตัวก็คือมีศูนย์มาขั้นนะครับ อ่าถูกห้าหนึ่งตัวนี้นะ <laughs> นะครับงวดงวดที่ออกสองศูนย์ สองศูนย์เก้าห้าหนึ่งนะครับ อ่าย้อนให้ดูอีกงวดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม <laughs> ย้อนดูอีกงวดหนึ่งนะครับ อ่าเอาแปดสี่สามตั้งเอาสี่สามตั้งนะครับงวดที่ออกแปดหกสาม สี่สามตั้ง เอ่อเลขสี่เลขสามตั้งนะครับบวกกันเป็นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเจ็ดบวกสามเป็นสิบ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบหนึ่งนะครับ เจ็ดบวกศูนย์ได้ขออภัยหนึ่งบวก อ่าศูนย์ได้เลขหนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์บวกหนึ่งได้เลข อ่าหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองอ่า แล้วทีนี้เอาหนึ่งกับหนึ่งตัวนี้บวกกันนะครับได้เลขสอง อ่าหนึ่งกับสองได้เลขสามนะครับแล้วก็หนึ่งกับสองได้เลขสาม สามกับสองเป็นห้า นะครับ งงไหมเอ่ย <laughs> ลุงยาไม่ใส่เครื่องหมายนะครับท่านผู้ชม <laughs> ถ้าใส่เครื่องหมายแล้วก็จะ ดูดูงงหน่อยบวกแบบไม่ไม่ใส่เครื่องหมายนะครับ อ่าสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจับคู่แบบนี้นะครับจับคู่กัน สองหนึ่ง สองหนึ่งสามสองนะครับแล้วก็ห้าสาม กลับตัวด้วยนะครับหนึ่งสองอ่าสองสามแล้วก็สามห้านะครับ อ่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าเราทำงวดสี่สามนะครับ อ่าทำงวดสี่สามออกงวดนี้แปดหกสามสองหนึ่งนะครับ แปดหก สามแล้วก็ล่างสองหนึ่ง อ่ะ เอ่อถูกล่างสองหนึ่งนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ นะครับถูกเลขสองหนึ่ง สองหนึ่งตัวนี้นะครับแถวแรกเลย อ่าก็คือสูตรนี้ได้เลขสามนะครับได้เลขสามสูตรนี้ได้เลขสาม อ่าเดี๋ยวลุงยาทำให้ดูนะครับ อ่าทำสูตรนี้ให้ดู อ่าฉีกมาเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ฉีกสูตรมาเลย นะครับ เอาสูตรนี้ได้เลขสามนะครับ อ่าลุงยาลงคลิปไปแล้วนะครับท่านผู้ชมทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมอย่างใหม่ยังไม่เจอคลิปนะครับ ใช้เจ็ดเก้าตั้งนะครับ เจ็ดเก้าตั้งนะครับแล้วก็บวกกันนะครับเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก แล้วก็เอาเก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้า เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามนะครับเสร็จแล้วเอาสามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะครับแปดบวกสามเป็นสิบหนึ่ง หยุดผลลัพธ์ที่หนึ่ง สามเอาเลขแปดกับสามบวกกันเป็นสิบหนึ่งนะครับ แล้วก็แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าอ่าแล้วก็สามบวกหนึ่งเป็นเลขสี่นะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นเลขศูนย์นะครับ อ่ะอ่าก็จะเห็นมีหนึ่งสามกับเก้าหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่าศูนย์สี่เป็นตัวกันนะครับ อ่าหนึ่งสาม อ่าเก้าหนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์สี่ อ่ากลับตัวนะครับท่านผู้ชมกลับตัวสามหนึ่ง อ่าหนึ่งเก้านะครับแล้วก็สี่ศูนย์ อ่ะนะครับงวดวันที่ ตัวใหญ่ <laughs> เต็มจอนะครับเดี๋ยวย่อๆนิดนึง งวดวันที่หนึ่งนะครับทับศูนย์สองทับหกแปดนะครับ จับคู่กันแบบนี้นะครับ <laughs> เด่นตัวไหนเอ่ยนะครับท่านผู้ชม ลุงยาลงลงคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็สรุปก็คือจับบนล่างนะครับชุดนี้แต่ว่าเลขบนไม่มีเก้านะครับ ดังนั้นเก้าหนึ่งกับศูนย์สี่จึงเป็นเลขล่างนะครับส่วนหนึ่งสามสามหนึ่งเป็นอาจจะมาบนล่างเลยนะครับท่านผู้ชมดังนั้น ในสูตรนี้มีเลขสามนะครับ สูตรนี้มีเลขสาม สูตรนี้ได้เลขสามที่เลขบนนะครับท่านผู้ชมหน่วยบน แปดสาม แปดสามนะครับหกสาม หกสามแปดสามหกสามหนึ่งสาม หนึ่งสามนะครับชุดเสริม อ่าแล้วก็ตัวการจะมีเจ็ดสามนะครับ อ่ะ หมดยังเอ่ย <laughs> เป็นชุดเสริมนะครับท่านผู้ชม เอ่อหนึ่งสามแปดสามสามสอง อ่าสามสองหกสามมีสองสามด้วยนะครับสองสาม สองสามนะครับ อ่ะ เออเด่นไว้สามชุดนะครับท่านผู้ชมเด่นก็คือเด่นแปดสาม หกสามแล้วก็หนึ่งสามนะครับ อ่าประมาณนี้อ่า อ่าส่วน อ่าส่วนตัวเลขที่ลุงยาสรุปลุงยาสรุปไปแล้วในนี้นะครับสามแปดหกสามหกแปดหกสามแปดแปดหกสามแปดสามหกแล้วก็แปดหกสามนะครับ อ่าอยู่อยู่ในชุดสรุปนี้นะครับท่านผู้ชม อ่าท่านผู้ชมแคปชุดสรุปไว้นะครับก็คือเด่นแปดสาม แปดหกแล้วก็สามหก หกสามกลับตัวนะครับท่านผู้ชม อ่ากลับตัวด้วยนะครับกลับตัวเลขนะครับ อ่าในในในชุดสรุปนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือสูตรสูตรเสริมนะครับ ไหนเอ่ย <laughs> อ่าสูตรเสริม ก็คือหนึ่งสามใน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 ชุดนี้ อ่าหนึ่งใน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 ชุดนี้บนล่างนะครับ อ่าบนล่างนะครับ อ่าบนล่างนะครับแต่ว่าเก้าเก้าหนึ่งลุงยาเน้นไว้ที่เลขล่างอันนี้ เลขสามลุงมามามาเน้นที่เลขบนนะครับเข้ากับ อ่าเข้ากับหน่วยบนพอดีเลยครับสูตรนี้ อ่ะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม <laughs> เป็นสูตรเสริมนะครับสรุปลุงยาสรุปไปแล้วนะครับท่านผู้ชม สูตรเสริมก็คือได้เลขสามหลักหน่วยก็คือมาปะมาจับที่แปด สาม หก สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สามแล้วก็สอง สามนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมลุงยา สวัสดีครับ